สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Ikkyusang Channel นะครับ เย้เดี๋ยววันนี้เราก็อยู่กันในเกม Pokemon Tcg Live นั่นเองนะครับ ใช่ ซึ่งเดี๋ยวมันจะมี Pokemon Pocket ซี ที จี เปิดแล้วตอนสิ้นเดือน สิ้นเดือนหน้าหรือสิ้นเดือนนี้ <laughs> จำไม่ได้แล้วไม่มั่นใจนะครับ อ่ะ ก็จะเป็น gameplay ที่เล่นเหมือนกันเลย ส่วนการ์ดเนี่ยยังไม่แน่ใจนะครับว่าย้ายไปได้หรือเปล่านะ โอเค วันนี้ก็มาเข้าวงการการ์ดเกมโปเกมอนกัน ซึ่งวันนี้นะครับผมก็มาเล่นกับ deck Hydro นั่นเอง ซึ่งเป็น deck โปเกมอนน้ำทั้ง deck เลยนะครับ ใช่ ซึ่งเป็น deck ที่ผมจัดขึ้นมาเองนะครับ <laughs> ไม่ได้ไปดูแบบว่าพวก deck profile อะไรใดๆนะครับ ก็อ่าน skill เอาแล้วก็ลองจัดตามที่ตัวเองถนัดนะครับ ใช่ ก็เลยมาลองลงกัน โอเค เราเจอเป็น โอ้ โอ้ยเราโชคดีนะครับทุกคน เพราะเราเจอเป็นโปเกมอนไฟด้วย <laughs> คือถ้าเจอสายฟ้าเราก็แตกนะครับ เพราะว่าเล่นมาหลายรอบแล้วก็ถ้าเจอสายฟ้าคือแพ้แบบกดยอมได้เลยอ่ะ ไม่ต้องเล่นต่อ โอเค ฝั่งตรงข้ามเริ่มก่อนนะครับ ก็ทำการปู bench มา โอ้โห ตัวเขาพร้อมเล่นมาก ต้องเป็นการ์ดี้แน่นอนนะครับ อย่างนี้นะ อ่า ทิ้งจี้หนึ่งจี้เพื่อหาสองจี้เหรอ อืม เขาต้องมีเวทสนามที่เก็บจี้จากไอ้นี่แน่เลยอะ prize card ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่ตรงนั้นเรียกอะไรอะ drop zone <laughs> หรืออะไรสักอย่างอาตีกันหลายเกมแล้ว โอเคเขายัดจี้ไฟให้กับ ฮิโตคังเงะไปแล้วนะ อืม โอเค เข้า turn เราครับ โอ้ ของเล่นมาพอดีเลย เดี๋ยวต้องลงตัวนี้ไปก่อนนะ แต่ว่าไอ้ตัวนี้ของเราค่อนข้างกินแต้มหนีเยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอเค เราก็ทำการปูบอร์ดบ้างครับ ที่ของเราก็จะคล้ายๆเขาเลยนะ คือเป็นการ์ดสามัญประจำบ้านมาก ไอ้การ์ดขนมปังเมื่อกี้ โอเค เราทำการใช้การ์ดเทรนเนอร์นะครับของอีริด้านะครับ ก็จะทำการ search ดิจิมอน เอ่อ โปเกมอนน้ำได้หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็เป็นการ์ด อ่า พวกการ์ด เขาเรียกการ์ดอะไรนะพวกเนี้ย การ์ด item นะครับ อ่า <laughs> โอเค เราก็ทำการหาอันนี้ขึ้นมาก่อน แล้วเราจะทำการใช้อันนี้เพื่อ search หาร่างของอีกตัวหนึ่งนะครับ มาดูกันว่าเราจะได้ไหม ความสามารถของการ์ด item ชิ้นนี้คือถ้าออกหัวเราจะหาร่าง อีโว ได้ แต่ถ้าออกก้อยเราจะหาได้ร่างเริ่มต้นนะครับ โอเค ออกเป็นอันนี้ค่อนข้างสวยเลยนะ ได้ร่าง อีโว นะครับ เราก็จะทำการหาเป็ดมา ซึ่งจริงๆเราเลือกไก่ได้แค่ตัวเดียวนะ แต่เราหาขึ้นมาก่อน โอเค ยัดให้ตัวบนไปแล้วกัน เพราะว่าเอาไว้หนีนะ แล้วก็ใช้ draw card ไปก่อน หวังว่าจะไม่ตายนะครับ เพราะว่าเป็นตัวชูโรงของเราเลยนะ สำหรับไอ้เจ้าตัวโปเกมอนตัวนี้นะ อืม โอเค โอ้ เขามีการ์ด โอ้ การ์ดนี้มันพลิกชีวิตได้ในหลายๆสถานการณ์เลยนะทุกคนที่ทิ้งการ์ดบนมือทั้งหมดแล้วก็จั่วเจ็ดใบอ่ะ คือมันทำให้อีกคนแบบว่ามีการ์ดเล่นได้เยอะมากหลังจากที่จริงๆแล้วจะไม่มีอะไรเล่นเลยนะครับ อ่ะ โอ้เขาทิ้งร่างอีโวเจ้าไอ้นี่เลยเหรอ แรคคูนเลยเหรอ อ๋อเขาเพื่อหาการ์ดี้มาเลยนะ อ่า เขาทำการยัดแล้ว โอ้ Hyper Ball เขาเยอะจังวะ <laughs> แล้วอย่างนี้มือก็ อ่า แล้วทิ้งการ์ดไว้นั้นด้วย เอ นี่คือยังมีกระจิตกระใจจะเล่นอยู่ไหมเนี่ย โอ้เขาเอา ร่างสองของฮิโตคาเงะมานาริสโดะมาอีโวแล้ว อืมโอ้แล้วเขาก็ไม่มีจี้นะ <laughs> อันนี้แปลกดี โอเคไม่เป็นไร อ่ะนี่เรา search มาทำไมเนี่ยเราได้อีกแล้ว โอเค งั้นเราใช้ไปก่อนเผื่อจะหาร่างสองของเจ้าแรคคูนมาได้นะ โอเค ออกหัวเราได้หาร่างอีโวอย่างนี้สวยเลยครับ อ่า อันนี้คือ deck ที่จัดขึ้นมาตามความชอบล้วนๆนะครับ <laughs> ใช่ เอาละทีนี้แหละเรามาบริหารกันยังไงดี อ่า ระหว่างเป็ดกับอันนี้ เราเอานี้ก่อนดีกว่า เพราะว่ามันสามารถปูจี้น้ำให้เราได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็ยัดจี้ให้ตัวนี้ แล้วก็ทำการหนีลงมานะครับ เอาเสือเขี้ยวดาบไปเล่นก่อนดีไหม อืม หรือเอาเป็ดขึ้นไปเลยดี ไม่อะ เดี๋ยวเราเอาเสือเขี้ยวดาบขึ้นไปก่อนนะครับ เพราะว่า เราจะต้องทำการ search หาจี้น้ำก่อน แล้วเราก็มีตัวที่จิตติดจี้น้ำได้ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวเราใช้นี้ก่อน ตัวแรคคูนนี่ก็เป็นสามัญประจำ deck ของทุก deck เลยนะครับ ก็คือควรจะใส่นะเวลาการ์ดบนมือน้อยๆเนี่ยมันพลิกสถานการณ์ได้ดีมากๆเลย ตัวจั่วการ์ดบนมือจนกว่าจะมีห้าใบนั่นเอง โอเค ตอนนี้จี้น้ำก็เต็มมือแล้วแหละ ซึ่งจะตรงกับการที่เราปูบอร์ดมาตั้งแต่ต้นเกมเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวนี้จะสามารถชาร์จจี้น้ำได้กี่ใบก็ได้ใน turn ของเรานะครับ ก็โอเคจั่วไปให้หมดเลย แล้วก็ตีเลยไหมอืมการ์ดเทรนเนอร์เก็บไว้ก่อน เพราะบนมือเขามีใบเดียว ถ้าเราไปช่วยเขาจั่วเนี่ยเกมอาจจะพลิกนะครับ โอเค ยัดแค่ใบเดียวก็น่าจะพอนะ เพราะว่าเขาเป็นธาตุไฟใช่ไหม หรือ เอ๊ะ skill มันใช้ได้ใช่ไหมนะ ถ้าจ่ายจบใบเดียวเนี่ย เอ๊ะ หรือไม่ได้ <laughs> แทบไม่เคยลอง โอเค ใช้สองจี้ น่าจะได้นะทุกคน อ่า เดี๋ยวเราถอดจี้น้ำออกแค่เม็ดเดียวนะครับ ก็จะฝั่งตรงข้ามจะโดนตีหนึ่งร้อยยี่สิบไหม ถ้าเข้าใจถูก โอเค เรียบร้อยครับ ลิซาโดะ ตุยไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเขาคงจะเอากาดี้ขึ้นมาแน่เลย แล้วกาดี้เขาจี้ยัดพร้อมมาก อือหือ ตีแรงไหมนะ โอเค ได้โคยคิงมานะครับ เขาตีเท่าไหร่วะกาดี้เนี่ย อืม สองร้อยห้าสิบ แรงมาก ตายเลยดิอย่างเงี้ย <laughs> เดี๋ยวไม่ปานีกันเลย โอเค แลกกันไปนะครับ ซึ่งจริงๆเราไม่คุ้มเลยนะครับ <laughs> โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเอา เอา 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 เอาเป็ดขึ้นไปเลย เราภาวนาว่าเราจะได้ อ่า ลูกอมนะครับ ได้เป็นจี้น้ำมา โอเค เดี๋ยวนะ ค่อยๆคิด ค่อยๆคิด เดี๋ยวเราทำการลงโคยคิงไปก่อน ยัดจี้ไปเลยดีกว่า โอเค แล้วเราก็จะทำการลงโคยคิงไปก่อนนะครับ อืม ใช้ความสามารถของแรคคูน ตัวการ์ดบนมือมีห้าใบหวังไอ้นี่มากๆ โอเค เดี๋ยวใช้เนสบอลเลยนะครับ แล้วช็อตนี้คือผมพลาดมากทุกคน ผมจำผิด ก็คือเจ้าปลาทะเลตัวนี้มันจะต้องลงจากมือเท่านั้นถึงจะหาเทรนเนอร์ได้ แต่ผมลืม ผมเรียกออกมาจากกองลง bench นะครับ เลยทำให้ผม ไม่ได้ใช้ skill ของมันเลยอ่ะ อืม โอเค เราทำการรีการ์ดมือใหม่ อันนี้ก็คือภาวนา ก็คือช่วยเขาไปนั่นแหละ <laughs> โอเค เราได้การ์ดอิลิด้ามานะครับ โอเค ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ เราจะรอด โอเค เราได้เกโคกะมันอยู่ใน prize card เรานะ ทำการสลับออกมาเลย แล้วก็มันเป็นการที่ดีมากนะครับ ทุกคน มันจะทำการปั๊มมือให้เราได้อย่างสบายใจนะครับ ทิ้งหนึ่งจี้ แต่ว่าได้จั่วสองใบเนี่ยคือโคตรคุ้มนะ อืม โอเค ได้ทำ ได้ทำการชุบจี้ได้สองใบด้วยนะ ตีเลยดีไหม หรือว่าหนีดี หนีดีกว่า เอาอะไรขึ้นไปดี เอาโคยคิงไปรับก่อนละกัน สู้ๆนะครับ โคยคิง ถ้าทำการฆ่าคาร์ดี้เขาได้เนี่ย น่าจะจบแล้วนะ คิดว่าเพราะว่าบอร์ดข้างหลังแทบไม่ได้ปูอะไรไว้เลยใช่ไหมนะ โอ้เขาใช้เนสบอลครับ มาดูว่าเขาจะเรียกอะไรออกมานะ อ่า เน็ตช้า เขาเรียกอะไรออกมา อ๋อ โฮ ไม่ใช่โฮโอดิไฟเออร์ โอเค แล้วทำการอีโวและคูณบ้างแหละ อืม เห็นไหมของสามัญประจำ deck นะครับ ทุก deck ควรจะมีติดไว้นะครับ ใช่ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด turn หน้าเราจะทำการฆ่าการ์ดี้เขาได้นะครับ อืม เขาปูการ์ดี้เพิ่มแล้วอีกหนึ่งตัว ตอนนี้การ์ดมือคือเหลือสองใบนะ น่าจะทำอะไรไม่ได้แล้ว โอเคครับ โอ้ จริงๆ ถ้าเราเอาเป็ดไว้เราก็ยังไม่ตายใช่ไหม เสียดายคอยคิงเลย เอาละครับ สามต่อห้า เขาจั่ว prize card ขึ้นไปแล้ว แต่ไม่เป็นไรครับ turn นี้เราทำการตบการ์ดี้เขาได้อย่างแน่นอน อืม โอเค ได้ขนมปังมาเพิ่ม มาทำอะไรไม่รู้ แต่ลงไปก่อน อ่า ใช่แล้วของสามัญประจำ deck ที่ทุก deck ควรมีอีกตัวก็คือมานาฟี่ร่างนี้นะครับ มันจะทำการกัน damage ให้กับโปเกมอนบน bench เราทุกตัวเลย ใช่ โอเค เป็ดกับกะปี้ร่างสามมาแล้ว ก็ใช้ไปเลย อ่า เรียบร้อยครับ ฝั่งตรงข้ามขนลุกแน่ๆบอกเลย <laughs> โอเค เรามีจี้น้ำอยู่ในนั้น อ้าว ผมลืมใช้ skill แรคคูนก่อนอะว่า ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราลงจี้ไปให้หมดเลย เอ่อ เราจะจวดหรือเราจะยัดเลยดีวะ อ๋อ เมื่อตัวนี้ตี โอเค เดี๋ยวเราผมยัดให้เจ้าปลาตัวนี้ไปเลยนะ เพราะว่าถ้ามันตีเนี่ยมันสามารถโม่ตัวเองกลับเข้ากองไปได้นะ ทีนี้ก็จะใช้ความสามารถได้อีกรอบนึง โอเค ทีนี้เนี่ยได้ใช้ความสามารถของแรคคูนแล้ว อืม เป็นเวทสนามกับชุบจี้นะ อ่า โอเค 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 เดี๋ยวตีเข้าเลยครับ สี่ร้อยหกสิบ โคตรแรงฝั่งตรงข้ามแพ้นะครับ <laughs> โอเค แล้วก็เราต้องเสียจี้สองใบขึ้นมือนะครับ ซึ่งไม่เป็นไรนะครับ เพราะมัน combo กับไอ้เจ้ามังกรน้ำตัวนี้ครับ ก็คือต่อให้เราเอาจี้กลับขึ้นมือกี่ใบ turn หน้าเราก็แปะได้ตามใจชอบอยู่ดีนะ อืม ถ้าเขาไม่มีอะไรมาฆ่าเราได้ก็ยังเล่นแบบนี้ได้เรื่อยๆเลยนะครับ อ่ะเขาปูเวสนามมาแล้วดีนะที่เรายังไม่ลงสนามเราไปอ่ะเราจะได้ถมของเขาออกนะ โอ้เขาใส่ให้กับไฟเออร์ของเขานะอ่าชุบจี้ได้แต่ว่ายอมเจ็บยี่สิบนะ แล้วก็จั่วมือเพิ่มหมอ โอ้หาการ์ดไอเทมใช่ไหม เขาจะเลือกเป็นอะไรวะ อืม Hyper Ball อีกแล้ว <laughs> หาอะไรอีกเนี่ยการ์ดี้เหรอ โอเคเป็นการ์ดี้จริงๆด้วย อีโวเลยไหมโอเคเขาอีโวเลยเขาอีโวทำไมวะ <laughs> เดี๋ยวเขาก็จะโดนเราไอ้นี่อีกรอบหนึ่งเนี่ย อืม เพิ่มเลือดแล้วอ๋อสลับหนีนะครับเขาจะเอาอะไรขึ้นมาว้าวเขาเอาไฟเออร์ขึ้นมาละตีแรงตาม อ๋อ damage เพิ่มขึ้นถ้ามีตัวนับ damage อยู่บนตัวนะครับก็ตีเป็นเจ็ดสิบโอเค ได้อยู่นะครับ อ่าใช่ซึ่งจี้เนี่ยมันจะมา combo กับเจ้าเป็ดเต้นระบำได้ดีมากๆครับทุกคนไอ้จี้ที่ยัดจี้เข้าไปแล้วจะกลับไปอยู่ที่ช่อง active นะครับถ้าสมมุติเจ้าเป็ดอยู่บน bench เจ้าความสามารถที่หนึ่งของการที่เจ้าเป็ดตีไปนะครับมันจะ combo กันได้ดีมากๆ โอเคเดี๋ยวเราทำการโจมตีก่อน ต้องรีบฆ่านะครับไม่งั้นจะยุ่งเอานะ อ่าร้อยยี่สิบพอดีตีแบบน่ารักน่ารักนะครับแล้วก็สลับเจ้าตัวนี้ขึ้นไปเลย จะได้ตีแล้วก็โม่กลับเข้ากองไปนะครับ ฝั่งข้ามเลือกการ์ดี้ขึ้นมาโอเค ก็คือบังคับให้เขาเลือกตัวขึ้นมาก่อนด้วยนะ ตอนนี้กลายเป็นสองต่อสามแล้วโอเคการ์ดเราพร้อมมากทุกคนคิดว่าเธอหน้าน่าจะจบแล้วล่ะ ได้การ์ดสวิตช์มาเฉยเลยเพราะงั้นเราไม่จำเป็นต้องให้ปลาตัวนี้ตีแล้วนะ โอ้เขาถมการ์ดสนามเราทิ้งอีกแล้วว่ะ เดี๋ยวผมจะเปิดดิ deck list ของผมให้ดูตอนจบคลิปนะครับใช่ก็ดูกันไปก่อนนะเขาใช้ Hyper Ball อีกแล้วทุกคนใส่กี่ใบเนี่ยสี่ใบหรือเปล่าเอาอะไรขึ้นมาวะอ่ะเน็ตโหลดไม่ทันอะไรวะน่ะ เออเราอ๋อเป็นริซาดอนอะไรอะร่างดำเหรออ๋อ โอเคถมจี้อีกแล้ว ตอนให้เขาใส่เลือดเพิ่มมาก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเป็ดเราตีธาตุไฟสี่ร้อยยี่สิบอะทุกคนโคตรแรง โอเคน่าจะจบที่ช็อตนี้เลยนะ อืม นี่ยัดเข้าไปเลยเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูนะจริงๆไม่จำเป็นต้องยัดก็ได้นะ เห็นไหมครับมันก็จะกลับมาที่ช่อง Active เลยแล้วก็ทำการตีเข้าไปเลยครับสี่ร้อยหกสิบ โอเคเรียบร้อยถอดจี้สองใบก็คือ combo กันด้วยนะเอาจี้กลับไปวนใช้ใหม่นั่นเอง เรียบร้อยครับผม อ่า เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับ deck Hydro ของผมนะครับ <laughs> ถ้ามีอะไรข้อมูลอะไรผิดพลาดก็แนะนำลงช่องคอมเมนต์ได้ด้วยนะ เพราะว่าผมก็ยังเล่นไม่ค่อยเก่งขนาดนั้นนะครับ โอเค My Show Asoconfi <laughs> อ่า ตอนนี้ rank ผมก็ยังไม่ได้สูงมากนะครับ ก็อยู่ที่เจ้าหมาดำตัวนี้นะ โอเค เดี๋ยวเรามาดู deck list กันดีกว่า รับของก่อน รับของก่อน โอเคครับ deck list ผมก็จะมีประมาณนี้นะ ซึ่งผมเน้นใส่ตัวตีมาเยอะนะครับ จริงๆมันก็ไม่ค่อยสมดุลหรอก แต่ผมคิดว่าการโจมตีหลากหลายรูปแบบอะก็ทำให้ฝั่งตรงข้ามเดาทางได้ยากเหมือนกันนะครับ ว่าเราจะใช้ตัวไหนตีนะ ตัวนี้ก็จะเป็นการ์ดเทรนเนอร์นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการ์ดปั๊มการ์ดบนมือ ถ้ายิ่งการ์ดบนมือเราเยอะเนี่ย เราก็จะยิ่งได้เปรียบฝั่งตรงข้ามนะครับ อันนี้คือสไตล์ของผมที่ผมชอบเลย โอเค ส่วน Energy ก็ใส่อยู่ที่ สิบเจ็ด ใบนะครับ ก็มีจี้โดดกลับมานั่นแหละ สอง ใบ แล้วก็จี้สองเม็ด สอง ใบนะครับ โอเคครับ ถ้างั้นผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เลย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกคนนะ